สวัสดีครับ วันนี้ทำหน้าที่แอดมินแทนป๋าโก้นะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อัดคลิปอยู่
กินข้าวแล้วยังเนาะค่ะ
กินแล้วค่ะ
ได้ยังกินแน่ครับ
อหย่างอหย่างมันคืออะไรนะ มันคืออหย่างแกงไก่ปะ
แกงไก่ ร้องร้องเพลงหน่อย ให้ฟังหน่อย
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรก็ได้ค่ะ
ขอมาค่ะ โอ้ยแอดมินเธอต้องหัดเปล่า
พบรักที่หัวลำโพงค่ะ เอาเอาขอมาขัดศรัทธาไม่ได้นะคะ
เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่ เอาเพลงใหม่เพลงใหม่ยี่สิบเอามายี่สิบบาท
<laughs>
เดี๋ยว
ป๊าดยี่สิบมาพี่น้องอ้าให้ดอกบัวเลยว่ะพวงหนึ่ง
ว้าว กินบ่เป็นกิน เดี๋ยวเอาคลิปนี้
เอา
นี่แหละเป็นอย่างอัน เป็นอย่างคือว่าหนูบ่ลงคลิปให้เบิ่งหนูลงอยู่แต่ว่ามันอัพบ่ได้
ธรรมดาละจ้า ดอกแค่ที่อ่านลืมอะไรอ่ะ
และจังว่าเปิดผ้ากลาง และจังว่าเปิดผ้ากลาง มันอุกอ่างทางสิไป ละคิดถึงชายคนคอยสิจอยตายแล้วดิ ละคันบ่มีใจแล้วเป็นหยังน้อ จังมาลำให้คิดนำแต่ทางอายน้ำตาย้อยบ่เศร้า ละคันบ่จริงอย่ามาเว้า ให้เป็นข่าวคนถามหา ละตั้งใจมาเนอเพื่อ เธอ หรือว่ามา แค่ลวงหลอก
ป๊าดม่วนมื้อนี้อยู่เตยฮอดเตยลาบ่ค่ะ
เออมีข่าวดีจะบอก
ว่า
เราอยู่เต้ยลาทุกวัน
หวี ฉันสิบ่ได้อยู่นำ ตอนเช้าทุกมื้อบ่ค่ะบัดนี้ มีหมู่แล้วค่ะบัดนี้ วันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ได้ยินข่าวแว่วๆ
นี่ไง
อะไรคะ
ของโปรดเลยได้นี่
อะไรคะ
นี่ไงบิน
มีอะไรบ้างคะ
ของมาฝาก
ค่ะเส้นหนาไป
ใครซื้อมาฝากคะ
พี่ตะหลิวกับพี่ตะเกียบ
ใครมาเซอร์ไพรส์ใครมาเซอร์ไพรส์
แม่นแล้วซื้อมาเซอร์ไพรส์
สวยมากเลย เป็นตาออกบ่เลขเสื้อตัวนี้ ออกบ่ออกบ่ตัวนี้ โอ้ยโดมไม่ยัง
มันหัวปักปักแบบเข้ามากินนี่
มือมือใส่มือไหนนี่เสื้อตัวนี้
ดูก่อน อย่าใช้มือเช็คเท้าอ่ะ
มา ใส่มือเช็คเช้าบ่ซักแน่บ่ค่ะ
บ่ซักค่ะ ใส่แล้ว
ย่างกินมันออกบ่
ถ้าใส่แล้วก็สิบ่ซัก
ย่างกินมันออกบ่ <laughs>
อยากจะบอกให้เธอขยับไปพูดได้ไหม
ค่ะพี่น้องกำลังอันอาชีพอยู่ใจเย็นเด้อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปอันโหลดซ่าซานเจ้าของอัน หนูเองก็ตั้งแต่ปล่อยตั้งแต่อัน บ่ายโมงหมดแล้วครับแต่ปานนี้ยังบ่ได้อยู่
ก็แต่มาหัวหน้างานเอาบ่ได้
มันเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ก็สิได้แต่ละคลิป ต้องทำใจแหน่จักหน่อย อันนี้แม่แหม่มกำลังเก็บเคลียร์ของนะครับนี่ อันเพิ่นในลังใหม่ <laughs> เพิ่นก็เลยสิเคลียร์ลังเก่าออกมานี่ นี่ลังใหม่เพิ่นนี่ใส่ของเรียบร้อยแล้ว ใหญ่ใหญ่พี่น้อง วันนี้ขึ้นเช็คซาวด์ไหมคะ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวจะแต่งตัวบ่ทัน
โอ้ยหนึ่งสามทุ่มหมุนเด้
ก็คือ แม่น เดี๋ยวบ่แล้วมันสิเช็คโอ้มันสิอันแต่งหน้าบ่ทัน ขนาดขนาดเขาไปแต่งไว้ฐานอ่ะ ยังแบบยังบ่ทันเลย
เช็คหลายวันแล้วสิบ่หลงส่งเจ้าของ
อิหยัง อิหยังแม่
ว่าว่าเช็คซาวหลายมื้อแล้วสิบ่หลงส่งเจ้าของ
ลงหยังอ่ะ
หลงส่งนี่
พอมีเพลงใหม่ตั้งแต่เช็คทาเช็คครบรักได้นี่
ว่าจะได้ทำนอง แต่เหนื่อยยังได้
ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพอนะครู
น้องนั่งขายปลาทู แก้มดู สร้างเมืองแม่กลอง
ปาด
เพลงครบรักหัวลำวงนี่อาทิตย์
เอาเบอร์เก้าที่เฝ้ารอเนี่ยค่ะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะยังบ่ทันได้อยู่
เธอคือลองม่วนแท้
มันก็ได้มันเหนือมันหลาย
พบรักโอ้อะโอ้ยกระจิบเลยไปน้ำน้ำแม่วันนี้ <laughs> เบอร์เก่าที่เฝ้ารอ สู้เด้อ ไอ้ขอเป็นแรงใจให้
งง
คันหมดกัดได้นี่ไป
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับ ตอนนี้เตยล่าจบแล้วครับ
พ่อ
ที่ตลาดตะเกีย
แซมได้นี่ไม่ผ่านทางเข้า
เอาบ่ อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้ฝากคุณตาให้ไออุ่น
ขอบคุณ
เอาทุ่งออกก็ได้
นะไออุ่นในตุ๊กตาอยู่แล้ว ไอมากแต่จะทุ่มนี่
ทำโอเริ่มมาประมาณสามทุ่มกว่า
อ๋อท่านหนูโชว์บอ
ไม่ทัน
ไม่ทัน ขอบคุณพี่แซมมากนะคะ
มาอยู่จัง
ทำไมหวานต้องพูดให้น้อง
ทำไมวันนี้อยู่
เมนค่ะพ่อโก้ค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปไปไปหาทอพันลุงมาสิ
ยายหวานเดี๋ยวว่าให้น้องสิ
เออไอ้ตีเอฟไอ้ตีนั่นเอฟเองออกไป
พี่แซมกลับเลยบ่จ้ะ
ให้เวลาสองนาทีนะ
เดือนหน้า
นา
จะได้มาอีก
วันนั้นไม่ได้มาที่มามาเป็นวง ได้มาไหมแม่อะไรนะชุมอะไร
ไม่ค่ะแม่แม่ไม่ได้มา มันมีคนหยาดที่กันค่ะ แต่นี่แต่คนนี้มาอยู่
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ป้าพี่เลี้ยง
สวัสดีค่ะ ได้ดีแล้วได้จังมานี่มาหอดจะถูกก่อน ไม่เป็นไรเลย
โอ้เป๊ะพ่อกำลังคุยความลับ
เอ้า
กำลังบอกหวยกัน
แม่นบ่ รับหยัง
ไม่ไม่จริงค่ะ
แต่ว่าเราก็แรกเนี่ย
ไม่จริง
แต่ว่าพี่ก็สอบพี่ก็อยู่กลางเนาะพี่ก็บ่ได้
ไม่ไม่จริง
พี่ไม่เคยถาม
ครับพี่น้อง <laughs> ครับศิลปินกำลังลงจากเวทีแล้วครับ หลังจากเตยล่าแล้วครับ
นักจังไดล่ะบาดนี้ อ๋อจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยขอบคุณนะคะ